ใครที่กำลังมองหารถที่แต่งชุดแต่งจัดเต็มนะครับผมวันนี้เกมพามาดูเรียบร้อยแล้วนะผมกับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak V6 แต่ง Hammer รอบคันนะผมเดี๋ยวเกมพาไปดูว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะผมเริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะผมกระจังหน้าเนี่ยเป็นของ Hammer นะครับผมเหล็กหนาแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม ข้างล่างนะผมมีห่วงลากจูงให้2ห่วงเอ้ย4ห่วงเลยนะครับผมเป็นของตัวรถเองแล้วก็มีสีแดงที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับผม นี่ใครที่ยังไม่มีแนวชุดแต่งนะครับผมเกมแนะนำแนวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสายลุยเนี่ยชอบคันนี้มากๆนะครับผม แต่ก็นอกเหนือจากชุดแต่งนะผมเรามาวนที่สเปครถนะครับผมตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับผมเทอร์โบเดี่ยวแรงม้าสูงถึง 250 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะครับผมไฟด้านหน้าของเขานะผมเป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยน เขาเรียกอะไรเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้นะครับผมแถมยังมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วยนะครับผมตัวนี้ความพิเศษของเขานะผมที่เหนือกว่าที่อื่นนะก็คือการหักเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับผมแถมหากขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับผมแสงของเขาเนี่ยก็จะมีการสาดไปข้างหน้าที่ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่หากขับรถด้วยความเร็วต่ำแสงก็จะขยายออกด้านข้างนะครับผม มาดูด้านข้างของเขาบ้างนะผมว่าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรบ้างนะผมเริ่มจากคิ้วล้อกันเลยนะผมคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะผมลายฟันเฟืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแม็กของเขานะผมเป็นแม็กของ Oasis นะผมแม็กขอบ 20 นะผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมแม็กลายของ Oasis เนี่ยยางของเขานะผมเป็น ยางซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/5 R20 นะครับผมนี่เป็นยาง AT นะผมใช้ได้ทั้ง on road และ off road เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไปได้กับทุกที่ทุกสถานการณ์นะครับผม เรามาดูที่ตัวนี้บ้างนะผมชุดแต่ง Hammer rack หลังคามาพร้อมกับไฟ LED 2 ดวงนะครับผมสายแคมปิ้งชอบติดกันมากนะครับผมเอาไว้ใช้บรรทุกของก็ได้นะครับผมเก็บของก็ได้นะครับผมและข้อดีของชุดแต่ง Hammer เลยคือเขาเป็นเหล็กหนานะครับผมบอกเลยว่าไม่หักง่ายไม่งอไม่บิ่นนะครับผมใครที่แต่งไปเนี่ยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบ Smart Keyless นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดปิดประตูได้อย่างง่ายดายนะครับผมเพียงแค่มีกุญแจอยู่กับตัวนะครับสอดมือเข้าไปก็ปลดล็อกรถได้เลยหรืออยากล็อกรถนะผมเพียงแค่เอามือไปแตะตรงเซ็นเซอร์นะผมก็จะล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขยับมาอีกหน่อยนะครับผมเป็นเจ้าตัวของ roll bar Hammer นะครับผมอันนี้เป็น roll bar แบบสั้นๆนะนี่แบบนี้เลยนะผมมาพร้อมกับไฟ LED เดี๋ยวไหม <laughs> มาพร้อมกับไฟ LED 2 ดวงนะครับผมพร้อมกับไฟเบรกข้างหลังให้ด้วยนะครับผมอันนี้สายแคมปิ้งเวลาไปตอนกลางคืนนะผมกดเปิดไฟจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย เหมาะกับการไปตั้งแคมป์มากๆนะครับผมใครที่ชอบมีทริปเที่ยวนะผมออกทริปบ่อยๆนะคันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับผม เรามาดูที่ไฟท้ายของเขาบ้างนะผมไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วนะผมให้แสงสว่างที่ชัดเจนและสว่างยิ่งขึ้นนะครับผม ฝาท้ายของเขานะครับผมเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะผมบอกเลยว่าเบาสบายนะผมยกมือเดียวยังได้เลยนะครับ เรามาส่วนของกันชนท้ายนะครับผมแน่นอนว่าเซตนี้ Hammer ทั้งคันนะครับผมกันชนท้ายของ Hammer นะครับผมมาพร้อมกับห่วงลากจูง 2 ห่วงนะครับผมแถมมีไฟติดมาให้ด้วยนะครับ และด้วยความที่เขาเป็น Wildtrak นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีเซ็นเซอร์หลังถึง 4 จุดเลยนะผมมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผม นี่บอกเลยว่าความปลอดภัยใกล้ครบเครื่องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเกมพาไปดูข้างในบ้างนะผมว่าเขาแต่งอะไรเอ้ยข้างในเนี่ยให้สเปคอะไรมาบ้างนะครับผม นี่กล้องอาจจะเอียงๆหน่อยครับผมเขาจอดเอียง แต่ข้างในนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับผมมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะครับผมหรือว่าจะเป็นล็อกความเร็วของตัวรถเองรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับผมหรือว่าจะเป็น Lane Keeping นะครับผมทำให้รถอยู่ในเลนนะครับผมเบาะหนังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะผมเป็นทั้งคู่หน้าเลยนะผมดีไซน์เฉพาะตัว Wildtrak นะผมเดินด้ายด้วยสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมปรับง่ายสบายนะครับผมทำให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ขับขี่นะครับผม หน้าจอครับผมหน้าจอกลาง Sync 4A ขนาด 12 นิ้วนะครับผมมาพร้อมกับแอร์แยกซ้ายขวา และหน้าจอของเรานะผมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้แบบไร้สายนะครับ เกียร์ของเขานะครับผมเป็นคันเกียร์สั้นแบบนี้ผมเขาเป็นเกียร์ e-shifter นะผมหรือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะผมตอนนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะผมปรับ manual ได้เช่นเดียวกันนะผมเพื่อความ ไหลลื่นและสบายยิ่งขึ้นนะผมกลมๆตรงนั้นนะผมเป็นสิ่งที่เรียกว่า Drive Mode นะครับผมสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปกติประหยัดถนนลื่นลากจูงโคลนและก็ทรายนะครับผมแถมยังเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนได้ถึง 4 โหมดนะครับผมเป็น2ล้อด้วยความเร็วสูง4ล้อด้วยความเร็วสูง4ล้อด้วยความเร็วต่ำนะผมแล้วก็ 4A นะครับผมปรับ 4 ปรับ 2 ออโต้นะครับผม ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับผมราคาของเขาอยู่ที่ 1,534,000 บาทนะครับผมสีนี้นะครับผมยิ่งหายากอยู่นะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะครับผมคันที่อยู่ข้างหลังเกมนะครับผมสามารถติดต่อมาซื้อได้นะครับผมที่เบอร์ 0822340593 นะครับผมวันนี้เกมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมาก